ครับ <coughs> ก็สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ทำหลักร้อยนะครับ หลักร้อย4ชุดนะครับ หลักร้อยผม4ชุดนะครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3แล้วก็ชุดที่4นะครับ หลักร้อยงวดนี้งวดประจำวันที่16 เม.ย.64นะครับ ดับที่195นะครับ ดับที่เลข1เลข9แล้วก็เลข5นะครับ ดังนั้นเราก็เอาเลข4ชุดเนี่ยนะครับมาชนกันนะครับ ผมเอาเฉพาะเลขชนที่4สูตรนะครับ3สูตรผมไม่เอานะครับ ชน3สูตรไม่เอานะครับ ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะไปนะครับ ผมก็จะเหลือแค่2 4 7 8นะครับ สำหรับเลขเด่นงวดประจำวันที่16อยู่ที่หลักร้อยนะครับ2 4 7 8นะครับ2 4 7 8ก็ขอให้ท่าน ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามา ตอนนี้ก็100กว่าคนแล้วนะครับ115นะถ้าผมจำไม่ผิดตอน เย็นๆนี้ผมเข้าไปดู นะครับ115ท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับความไว้วางใจ หลักร้อยนะครับ มันเป็นสูตรของผมที่คิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ได้ประมาณนี้4ตัวนะครับ ก็ขอให้ท่าน จัดนะครับ ท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วละในคลิปเก่าที่ผมบอกไปว่า10หน่วย นะครับ แล้วก็หลักร้อยที่เด่นที่สุดก็คือเลข ผมก็ ไม่เก็บไว้เป็นความลับนะครับ ก็จะบอกเลยว่าเลขที่เด่นสุดสำหรับงวดนี้นะครับ ก็คือเลข7นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านดูนะครับ ตัวที่เด่นสุด สำหรับ งวดวันที่16นะครับ คือ7นะครับ หลักร้อยอยู่ที่7นะครับ เป็นเลขคี่ นะครับ ตาม สถิติแล้วจริงๆนะผมเล่นหมดแล้วครับ4ตัว นะครับ2 4 7 8แต่ว่าตัวเนี้ยตัวเด่น <coughs> ก็คือเลข7 7อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็7นะครับ7อะไรเอ่ยนะครับ 7x อะไรนะครับ ลองดูนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ